สบายดีพี่น้อง สบายดี FC หมดสู่คู่สู่คนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่า มื้อนี้เฮามา ขึ้นมาเหนือพี่น้องเอ้ย เฮือนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ที่เฮาถ่ายให้เบิ่งตลอดนะพี่น้อง สิมาเฮ็ดตูบน้อยให้เพิ่นมื้อนี้ กำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเฮือนของเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีปานใดนะพี่น้อง เฮือนก็ เพิ่นนั่งอยู่ในนี่พี่น้อง เพิ่นนั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่ นั่งอยู่ในรถเข็น FC เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วล่ะบ่เฮือนพ่อใหญ่ ยังพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วซ้ำ นั่นก็ตีดิ้วใส่ เอาไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย เอาไม้ไผ่เฮ็ดพี่น้อง ดิ้วมัน มันจั่งเย็นดี นี่พี่น้อง เฮาสิเลาะเป็นดิ้วๆ เดี๋ยวเฮาสิมาตีใส่บัด ยังบ่ทันแล้วซ้ำ โครง ยังเป็นโครงอยู่พี่น้อง หลังก็ทันได้ได้อยู่ จักเฮาสิเอาหยังหลังกะ สิเอาหญ้าหรือสิเอาใบตอง
ยังบ่มีงบ
ยังบ่มีงบ หมดงบบ่ หมดงบแล้วพี่น้อง
คือสิได้แต่ส่ำนี้แหละ โอ้ย ส่ำนี้ก็เอา พ่อใหญ่ลอยก็
ส่ำนี้ก็เอาเลยเนาะ
บ่ต้องมุง ชมวิวเฮ้ย
ชมวิวเนาะ
เอ้ย
แล้วก็ขึ้นหญ้า
ว่าสิขึ้นปีใหม่นี่ได้นี่นะ
<laughs> สิเฮ็ดขึ้นปีใหม่เด้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดขึ้นปีใหม่
เฮือนโมเดิร์นบ่ทันใช่บ่ สิฮอดมื้ออื่นมื้อนี้ก็ปีใหม่แล้วนี่ นี่สองมื้อนะ 29 แล้วนี่
ทันจับ
บ่ทันปีใหม่ซ้ำ
เด้เป็ดก็เหงาถ่าย
เป็ดก็ยังแล่นอยู่
หาเป็ดมันจั่งไวบ่
แบบชมวิวเลยได้ของพ่อใหญ่ลอยนี่
มันต้องมุงเลยเนาะ ชมดาวก็ได้ ชมเดือนชมดาวโลดเนาะพี่น้อง มันต้องเฮ็ดหลัง กลางเว็นติมันสิอยู่ได้บ่ มันสิชมแดด <laughs> มันสิฮ้อน มันสิฮ้อน
คนก็ไปบ่ได้บ่
เออ คนก็ไปบ่ได้
คนก็บ่ไปบ่ได้ สิมาชมวิวเดือนแจ้งกลางเว็น
คนก็ย่างบ่ได้บาด
ชมกลางคืนก็ได้ พอได้เห็นเดือนเห็นดาว
<laughs>
ชมกลางเว็นน่ะติ ใช่ ใช่ ตอกอยู่ใช่
จักพากันเฮ็ดหยังพี่น้อง สองเฒ่านี่ โอ้ หาใบตองห้ำยาพี่น้องเอ้ย ตามภาษาคนเฒ่า ผู้นั้นน่ะป้า ผู้นั้นน่ะ ผู้นี้น้องเขย มีแต่คนบ่มีเมีย อันผู้น้องเขยผัดบ่มีเมีย ผู้ป้าก็บ่มีผัวพี่น้องเอ้ย อยู่เป็นหมู่กันสองเฒ่านี่ จักมันเฮ็ดหยัง มาลักจอบลอยเบิ่ง ห่าน อยู่สองคนเพิ่นนี่ ป้ากับน้องเขย ผู้ป้ากะ พอเด้ สิสูบหยังกะดอกกะเดี้ย บ่พอ สูบสองคนน่ะ อุ้ย อันนี้พอ มันสิเป็นตาสูบบ่เท่านั้นน่ะ ผู้หนึ่งน่ะไปบ่ได้พี่น้องนี่ ไปบ่ได้แล้วใส่ผู้ไปได้ อันนี้นะ ไปได้ค่ะ บ่จื่อหยังดอกพี่น้องเอ้ย เว้าเดี๋ยวนี้ก็ลืมเดี๋ยวนี้ อยู่เป็นหมู่กันสองเฒ่านี่แหละแต่ละมื้อนะ นั่งเบิ่งหนังนำกัน สูบยาก็หาเอาเพื่อกันนี่นะ โพดโพ เรือนเพิ่นก็ใกล้ๆ กันนี่แหละป้านะกะ มาอยู่นำกัน โอ้ย ยังตอดข้อยบัดนี้ ไตกระเดบกระเดบ จักแล่นเท่านั้นแหละ อยู่ตามธรรมชาติของผู้เฒ่า น่ะ ผู้หนึ่งขี่รถเข็น ผู้หนึ่งน่ะย่างได้ ยังพากันมาเอาใบตองนี่ อากุ้ย มาเอาส่ำนี้ก็สองคนผู้ พู้นนะ ผู้หนึ่งเป็นขา ผู้หนึ่งเป็นตาวะ
นี่ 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 มายาวัน ต้นนั้นน่ะ ละผักต่อไปทางนั้นน่ะ มันมีอีกอันต้นนั้นหลาย
ผู้เฒ่าพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด
พี่ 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 พี่
ไปไสก็บ่ได้ เบิดสองอยู่นำกัน
เออ ทั้งต้นทั้งนั้น
เป็นหมู่กันไปวันๆ ป้ากับน้องเขย
แม่ต้นนั้น ต้นทั้งนั้น ต้น
อันนี้พ่อสาวการ์ตูน อันนั้นป้า
เออนะ
เป็นเอื้อยของแม่สาวการ์ตูน
เออ นั่นแหละ เห็นต้นน่ะมันมีหลายอยู่เด้ ข้อยเบิ่งอยู่
ระวังตกโถส้วมเด้อ ไปอยู่หั่นน่ะป้า
ระวังได้ ตุ่มลงไปแล้วบ่มีใครดึงขึ้นได้
ผู้ไปหาจีกใบตองทางในผู้ ทางล่างผู้นะ
ได้หลายอันนั้น ลังกระดาษนะ
ยังบ่ได้ หาใบตองมาใส่ หาใบตองกุงแล้วมาใส่
ตองสาดมันเหิงนะ
ตองสาดจักอยู่ไส กกมันบ่มี บ่ค่อยมีกก
อุ้ย เฮาไปหามาในโตก
เอามาให้กันนะพี่น้อง
ฮ่องนั่นน่ะ มันมีฮ่องขึ้นมาแหละ มันอยู่ในขางมัน
โอ้ เพิ่นยื่นให้กัน เพิ่นได้มาเพิ่นก็เอามาฝากกัน สองเฒ่า
ได้มาแล้ว
นี่ก็พอแล้ว ป้าน่ะสิสูบหยังหลายกะดอกกะเดี้ย
ป้าเลยเราก็บ่ได้
มันก็ปั่นกันแล้วส่ำนั้น สูบซื่อๆ เฮ้ย
เอาดอก เอาสูบใส่เจ้า ตัดใบตองขาซะ เออ ได้อยู่ดอก โอ้ น่ะหั่นก็บ่หลายดอก
ผู้หนึ่งเอาบ่ได้แต่ผู้หนึ่งเขาเอาให้เนาะ
นี่ๆๆ
ผู้ใดป้าทางพุ้นจะเอาแล้วบ่ ผู้เหง้ากล้วยตัวผู้
นักขี้ดินนี่ป้า
มันน้อยก็สิเอา มันสิสูบได้บ่
เอาหางมาสองต้น
เพิ่นไปจังซี่พี่น้อง ขาเพิ่นก็สิสั่นตลอดเวลา ไปบ่ได้เพิ่นใส่รถเข็น นี่ขาก็ให้ป้าสุก ไปทางใดบ่ได้เมือบ่ เพิ่นมาใบตองอยู่สวนนี่ เพิ่นก็สิเมือกับเทือนเพิ่นพุ้น เข้าตาราง เข้าสำนักเพิ่นพี่น้อง หั่น สิก็เอาไว้เอามื้อหน้าแน่ก็พอแล้ว นั่นแล้ว สั่งให้กันเอาอยู่ ปิ้นมาทางนี้พ่อเลยพี่น้อง ตูบฮ้างอันเก่านี่ยังบ่แล้วอยู่บ่โมเดิร์นนี่
กำลัง กำลัง
จัก คล้ายๆ โป่ง
โอ้ย มันไปเล่นอยู่นี่ มันเห็นมันก็ไห้เลย
แม่นพี่น้อง แนมมา แนมมา
ไห้เบิดมื้อเลยแหละคันเห็น
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดเตียงพ่อใหญ่เนาะ
ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง อันเก่านะ
เอฟซีว่าแล้วแล้วบ่ ยัง กำลังเฮ็ด
กำลัง
หลังก็บ่ทันมี
กำลังเริ่มต่อ เฮ็ดต่อ หลังคาน่ะอีกเฮิงพี่น้องผู้ ถ้าไผ่หญ้าเพิ่นมาขาย
มันบ่มีอันในถุงติ ไผ่หญ้าเขามีอยู่ดอก
ไผ่หญ้าเขามีอยู่แต่บ่มีในถุงบ่
เงินในถุงบ่มีสิซื้อ
โอ้ย ไปเอาอยู่ป่าคือข่อยโลด เป็นหยังต้นกุ่งโลด จักตอกสานเป็นกุ่งใส่โลด
ยังบ่ยากงบอีก
แต่เมือนี่ข่อยยังสิได้ไปหาใบตองกุ่งเลยนะ เบิ่งคักแล้วนี่
นี่มันใบตองกุ่งอึดยังหน้ากูนี่
ใบตองกุ่งก็ไผสิแก่ลงกวางไก่ปานนั้นเฮ้ย
เอาเนี่ยบ่ได้ ว่ากัน เดี๋ยวจะพี่เว้าลงไป จะง่ายเนาะ แม่นอยู่
ใส่ดิ่วอีกแล้วพี่น้องนี่ บ่าวผู้ไทยนี่มาเฮ็ดอีกแล้วนี่ ดิ่วงามเด้อ เรามีแต่ดิ่วงามๆ ใหญ่ๆ
เรางาม
งามกว่าของบ่าวผู้ไทยอีก กว้างกว่าบ่ เฮ้ย
เรางามกว่าเฮา
บ่เผาพอดีมอดได้บ่นะ
บ่อยากจับ บ่อยากจับมัน
มอดกิน ตอกใส่ ตอกใส่นี่ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแต่หมูปูดอก
มันมุม
พอแล้วบ่ดิ่วนะ พอแล้วเนาะ บ่พอก็เลาใส่ใหม่
โอ้ บ่พอดอก
อันนี้เพิ่นสิมุงอีหยัง มุงกระเบื้องบ่นี่น่
ะ ตรงใดเนาะบัดนี้ คือบ่เข้ากัน
บ่ หลังคามุงกระเบื้องบ่
แม่น กระเบื้องใบตองกุง
ป๊าด สีทองฟ้า
ใบตองกุง ใบตองกุง
กระเบื้อง
ธรรมชาติโลด
กระเบื้องใบตองกุง
เข้าอยู่ตัวนี้ เอานี่นะ ตีเข้าเลย
ยังคาเวียก บ่ได้ค่อยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ดำเนินต่อให้มันแล้ว
คาเวียกหยัง จะเฮ็ดหยัง
เวียกราชการ
บ่มีหยังราชการ นั่งอยู่
หากบหาเขียด
ตื่นมากินข้าวอย่างเดียวนะ มีเวียกอีกเนาะพี่น้อง
ผู้เฒ่าก็มานั่งเบิ่งพี่น้อง มานั่งเบิ่งตูบน้อยเพิ่น นั่งชม หลังจากที่เพิ่นเอาใบตองมาแล้วก็นั่งชมเถียงโมเดิร์นน้อยเพิ่น จักมื้อใดสิแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ บ่ได้อยู่จักเทื่อพ่อใหญ่ว่า
ขึ้นปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ พ่อใหญ่ว่าสิขึ้นปีใหม่ สิทันบ่เด้ มื้อนี้ก็ 29 แล้ว
ขึ้นแล้ว
หลังคาบ่มีก็ขึ้นรถบ่ โอ้ นี่บ่บ่อนเพิ่นเคาท์ดาวน์บ่นี่ เคาท์ดาวน์พอดีเลยปีใหม่พี่น้อง บ่ต้องห่วงซะ
ดาวเต็มฟ้าแล้ว
เอ้ย
ขึ้นเคาท์ดาวน์เฮ้ย
หาถั่วทางถั่วกับเคาท์ดาวน์แล้วเอิ้นใส่กันเลย นี่ ของป้าบุญนะน้อยอีหลีนี่ ตัวนี้
ใช่
บ่แม่นบ่
นี่บ่ของป้าบุญเป็นนะ
บ่แม่น ของป้าบุญน้อยกว่านี้
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้อง เตียงตูบน้อยเพิ่นกะ
หลายขั้นตอนแท้
หลายขั้นตอน
นี่ก็เนาะ
ยังบ่มีงบเลย ได้ส่ำนี้ ต้องเคาท์ดาวน์ก็สิได้เคาท์ดาวน์แท้ๆ
เคาท์ดาวน์ เฮ็ดเคาท์ดาวน์พี่น้อง เคาท์ดาวน์ปีใหม่
เคาท์ดาวน์คือแม่นเคาท์ดาวน์หยังเด้ เหลียวขึ้นไปทางเทิงมีแต่ดาวเต็มบนฟ้านะ เคาท์ดาวน์
เอาไว้เคาท์ดาวน์
เฮ็ดให้เพิ่นนี่แหละนี่ เฮ็ดให้พ่อใหญ่แล้วนี่
บ่มาบ่เด้
แล้วนั่งอยู่ในเข็นแล้วย่างบ่ได้พี่น้อง 5 ปีแล้ว 6 ปีแล้ว ซื้อยากินก็บ่เซา ถ้าถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี